ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดู อีกฟาร์มครับผมของคุณลุงกำนันโป๊ดครับอันนี้นั่งรถกระบะครับ นี่ครูออฟเทพารักษ์ฟาร์ม
ของจริงครับของจริงครับ
ของ ของจริงของจริง โน้นฝูงควายอยู่ด้านโน้นครับคุณผู้ชมครับ ไกลๆโน้น ทีมงานของเรา ฝูงควายของลุงกำนันโป๊ด
เครื่องดื่มแบทเทอร์ไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
เราเดียว
ลุยไปด้วยกัน มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วครับ โอ้
อ่ามันไม่ขายอ่ะ
ใหญ่มาก
ขายขายเลย แม่มันอ่ะ แม่
ใครนะมันหันหน้ามันอะ มองเราอยู่น่ะ
นั่นแหละไอ้คด
ไหน
อ๋อ ของพี่วิมลเหรอ
อืมใหญ่ยักษ์
นู้นคุณผู้ชม คชสาร ย่างกายขึ้นมาจากหนองน้ำครับ อวดโฉมเราละ เดินดุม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 
ยักษ์ใหญ่
เรียกก็ขึ้นมาเลยเหรอ
อืม
เรียกก็มาครับ ไม่
ถ้าถ่ายวิดีโอไว้นะแบบน่าทึ่งมากเลยอะ
ไม่ต้องไล่ครับเรียกก็มา
หน้าเหมือนกันหมดเลย
ควายคอกนี้คอกนั้นก็คนละทรงคอกนู้นจะหนาคอกนี้จะสูง
ใช่
เหมือนเหมือนแบบพ่อพันธุ์เลย
อืม
เนาะไม่รู้ไปวะ
ครับตั้งแบบพอพัน
อืม
ยืนอยู่ใต้ต้นสะเดานู่นนะ พูดอ่ะ คุณยศาร มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ เจ้ายักษ์ใหญ่อุทัยธานีครับ คชสาร
เมืองเลยก็มาแต่เนี่ยไปตัวนี้ สองเหรอ
ผมเชื่อว่ามีมีมีแม่แม่หลวงอยู่ประมาณห้าแม่ครับผมเคยมา งวดที่แล้ว แม่แม่แม่ของหลวงอะ เอาผสมโคชศาสตร์
อ๋อแล้วมันไม่ฟังเราเหรอ
น่าจะใช่คือครับว่า
เข้ามาในคอกนี่ เบิ่มเลย
กินได้เลย
เปื้อนไปแล้ว
ตัวไหนแม่ของของน้าตึงครับ
ยังไม่ขึ้นมา
ตัวนี้คือลูกของทองตีนโต
ก็ขายไปสามตัวแล้วครับ
พวกพวกนี้มีคนจองจองจอง
ไม่ได้จองครับ เราลองเก็บไว้ก่อน
อ๋อลองเก็บไว้ก่อนพอนั้นค่อย
อ่าครับมันเพิ่งได้สองขวบอ่า ต้นตัวมัน
หูใหญ่มากเลย
ทั้งหมดกี่ตัวครับลุงกำนันครับควายที่นี่
ก็น่าจะใกล้ๆห้าสิบมั้ง
โอ้โห
ผมนะแล้วก็มีควายหลวงอยู่ห้าตัว เฮ้เฮ้
ใกล้ๆห้าสิบ
เฮ้เฮ้ เฮ้
เดินขึ้นมาจากหนองน้ำ
นั่นนะ
อันนั้นใช่ บัวบานหรือเปล่าครับเนี่ย
บัวบาน
บัวบานเนาะ
เฮ้เฮ้
เองเนี่ยแม่อัศวิน
เฮ้เฮ้
นู่นครับคุณผู้ชมครับแม่ของ เจ้าอัศวิน ของอัศวินมงคลฟาร์มเสียเต๋านั่นเอง
อ๋อแม่ของ
เฮ้
เขา
แม่อัศวิน
นี่น้องน้องคน เพื่อน เฮ้เฮ้เฮ้
ตัวนั้นตัวนี้เหรอ ตัวไหนน้องอัศวิน
ตัวโน้นตัวเมีย
อ๋อตัวเมีย
เพื่อนนะ
ใหญ่
ตามช้าง ตอนนี้นะเยอะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่พันธุ์นี่ ต้องบอกเลยว่า ใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับ
แล้วแล้วตัวที่
นี่ตัว
ลุงอันนี้นี่แม่อัศวินเหรอ
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่อ่ะตัวนี้พี่ดินู่นแม่อัศวินบัวบานเนี่ย เดินมานู่นอยู่
แต่นู่นแล้วครับ ทางกลางเลย ถึงต้นไม้
อ๋อ
มันไอ มันกี่เดือนแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณว่า ที่มันหลังปีใหม่แล้วก็ปีใหม่อยู่ช่วงนั้นแหละ น่าจะหลังปีใหม่
คือไอ้ควายที่เนี่ย พอพอช่วงพร้อมจับถึงถึงมาดูใช่ไหม
ใช่ครับของผมไม่ได้จองเดี๋ยวมาแล้วก็
อ๋อพร้อมจับ
กันจะตัวไหน
ครับ
เราขายได้ตกลงกันได้ครับ ผู้ตัวเมียก็นะมีสิบสี่ตัวเราก็มา
พร้อมจับค่อยมาดู ประมาณสิงหาคมใช่ไหมครับลุงกำนันครับ
ประมาณนั้นนะครับประมาณสิงหาจะได้เจ็ดแปดเดือน
อืม คุณผู้ชมครับอยากได้ควายใหญ่สิงหานะครับผม
ตัวนี้ก็ได้จะมาดีนะ
สิงหา มีมี ตัวผู้มีกี่ตัวครับ
ตัวผู้มันเจ็ดตัว ตัวผู้เจ็ดตัวเมียเจ็ดสิบสี่ตัว
ต้องดูตัวเมีย เนื้อตัวเมีย
เอาไป ไว้เมืองเลยสักตัวเนาะ
ตัวนี้แม่ไม่บุญนี่
ตัวนี้แหละครับ
อ่าตัว เท่าเท่าเทียมหมาแหละ
มีชุดตัวเมียนะครับชุดตัวเมียเจ็ดแล้วก็
ต้องต้องถามมัน
ตัวผู้เจ็ด รวมก็สิบสี่ตัวครับ สิงหาคมนี้ เข้ามาชมได้เลยครับผม
อ่าต้องถามมันก่อน
ลุงกำนันบอกว่า รอมาจับทีเดียวเลยว่างั้น นี่คุณผู้ชมโคจสาร ดูใกล้ๆดูให้เต็มตาครับ โอ้ถ้าผมไปยืนนี่ สูงกว่าผมลิบลับเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง ก็ นู่นแหละครับ แต่แต่ร้อยแปดสิบนู่นแหละครับความสูง โคจสารคุณลุงกำนันโป๊ด
หมายก็มาใหม่มา
เออหมายเข้ามาหน่อย
นี่นี่นี่คุณผู้ชม
ลูก
ลูกโคจสารครับ
หยอกกันหยอก
เอาเอา
อยากไปอยู่ด้วยไม่ไหวแล้วเนี่ย
กลัวไม้ไว้นะ
สิงหาลุงบอกให้มาสิงหาเด้อ
สิงหาคม คุณผู้ชมดูควายจะถูถูต้นสะเดาให้ดูนะ
ไปไหนแล้วล่ะมันชอบแกล้งคนอื่นหรอ
นู่นนู่นนู่นไป
นี่ดิ สนกันอยู่นี่
ไหนแล้วแล้วแม่มันอยู่ตรงไหนนะกระเดาเนาะ
หุ่น
นู่นแม่อยู่แล้ว
แม่อันนี้นี่แม่แม่เขาจะสั่น
ใช่แม่คนที่สาม
อ๋ออันนี้แม่ของโคจสาร
ก็ใช่ไงแม่แม่คนจะสารเหมือนกัน
นี่แม่เขาจะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับแม่ของโคจสารครับ
เป็นน้องคนจะสารใช่ไหม
อ่างลึกมาก
ใช่ครับ
อ่างหนาลึก
น้องตัวรองมันน่ะ น้องตัวติดกันเลยใช่ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมก็พามาดูควายยักษ์ควายใหญ่ครับ คอกลุงกำนันโป๊ดครับผม เดี๋ยวพาไปดูบิ๊กอุทัยต่อครับผม
เพราะว่ามันเป็นแผลหน่อยเนาะ
โอเคครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พื้นที่มันหลายเนาะมันเฮ็ดตรงไหนก็ได้
อืม
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปต่ออีกคอกครับคอกบิ๊กอุทัย
ตรงไหนอีก
นี่ครับ ทีมงานเรา
บิ๊กอุทัยเหรอ
ผู้กองสาก็นั่งกระบะไปกับเราเนี่ยครับคุณผู้ชม